เดี๋ยวเอาจานไปทิ้งเลยเหรอ อ๋อ ไม่มี ไม่มีซิงค์ <laughs> ไม่นะ โอเค มาค่ะ มาแก้ตัวจากเมื่อวานกันที่เราทำงานไม่ได้เรื่อง ไป วันนี้จะต้องดีกว่าเดิม เริ่มแรกก็ทักทายเพื่อนร่วมงานก่อนเลย
Dag dag.
สวัสด
Ah,
ี
dag dag.
เออสวัสดีค่ะ
Ooh, Schwan Glafwiesnak.
วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ดีนะ
Oh, Zilnoy.
ฉันยังไม่ได้ถามคุณเลยว่าคุณชอบแมวหรือเปล่า
Bon and Grabby? <laughs> Oh, Yibs.
คุณชอบแมวไหมคะ
Flumu. Quazaru.
แมวเหรอ
Jongi. Jarb.
จริงๆแล้วฉันก็ชอบนะ
<laughs>
อุ๊ย มีแต่
Brola?
Oh,
คนชอบแมวดี
Oh,
Nervous
จัง
Sababa.
me.
Jensiba?
Ah.
โอเค เสร็จแล้วภารกิจแรกไปแล้ว <laughs> โอ้ยค่อยทำสกปรกอีกแล้วเนี่ย ไม่ทำความสะอาดให้แล้วนะมันเสียเวลา
Oh, Shersha.
โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปให้ของว่างกับคนไข้ก่อน โอ้ขยะ อมทิ้งให้ก็ได้ วิไม่เอาเผื่อมี quest ให้ทิ้งค่อยมาทิ้งทีหลัง <laughs> เสิร์ฟอาหารที่แบบตรงพื้นก็มีขยะอยู่ วันนี้จะต้องได้คำชมกับหัวหน้าให้ได้เลย สวัสดีค่ะคุณป้า เอ่มทานอาหารกันนะคะ
Suna.
เดี๋ยวหมอมาตรวจนะคะ
Nargi.
ขอบใจจะหนูกินเยอะๆนะคะ
Queva. Yushkazan. Exenoi Galul.
อ้าวให้แค่คนเดียวเหรอ หยิบของว่างระหว่างไปหาผู้ป่วย เฮ้ย มี quest แบบนี้ด้วยเหรอ อืม ถ้างั้นเดี๋ยวน้ำฝนไปถูพื้นก่อนดีกว่า ดีนะเนี่ยที่น้ำฝนยังไม่ถูอ่ะ กินนี่นะ
Parsagop.
เดี๋ยว หมอมารักษานะ
Aberoi Queva.
ครับพี่ ถูแค่จุดเดียวได้ไหมอะมันเสียเวลา ถูจนกว่า quest จะเสร็จแล้วกัน โอเค ถูแค่นี้แหละ แล้วก็หยิบของว่าง มันต้องเสียตังค์ป่ะอะโอ๊ย มันต้องเสียตังค์อ่ะ โอ๊ย แซนด์วิชห้าบาท โอ๊ย ได้อยู่ เราก็หิวพอดีนะ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว น้ำฝนซื้อแซนด์วิชไม่ใช่เหรอ เฮ้ย แซนด์วิชแบบเป็นกระป๋องยอด นี่มัน เอ่อ เป็นอะไรที่ไฮเทคมาก เป็นน้ำรสแซนด์วิช <laughs> เดี๋ยวอย่าเพิ่งกินหมด ต้องเดินไปหาคนไข้ ไปค่ะ อุ๊ย อย่าเพิ่งกินหมด อ้าว อ๋อ อ้อยตกใจหมด หรือว่าจะ quest ไม่ผ่าน วันนี้ต้องไปได้ดี วันนี้หัวหน้าต้องชมน้ำฝนนะ พูดคุยกับผู้ป่วย หมายถึงผู้ป่วยที่นั่งอยู่บนเตียงอะเหรอ สวัสดีค่ะคุณยาย
Cool.
Sul sul.
สวัสดีแม่หนู
Oh,
เอ้ย แค่นี้เหรอ
dag dag.
อุ๊ย สวยเลย โอเค ถ้างั้น เอ่อ เสิร์ฟอาหารให้คุณยายดีกว่า ขี้เกียจเดินไกล อะไรนะคะ ยังไม่อิ่มเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวน้ำฝนเสิร์ฟอาหารให้อีกรอบหนึ่ง นี่เลยค่ะ ดีจ้ะ ขอบคุณ
Soon up.
อืม มันจืดไปหน่อยนะแต่ก็กินได้
Aw. Queva.
<laughs> อาหารโรงพยาบาลก็งี้แหละ
Yushkazan.
เอ่อ แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน อ่ะ คุยกับคีราละกัน คุยเรื่องอะไรดีอะ ถามสิ่งที่สนใจแล้วกัน
Aberoi Queva.
ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวอยากเก็บขยะตรงนี้ให้อะแต่ว่ากลัวมันมี quest แล้วแบบเดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้เก็บ สวัสดีคีราเมื่อวานขอโทษด้วยนะไม่ได้อยู่ดูพูเลยอะอ๋อไม่เป็นไรหรอกทำความสะอาดเครื่องวิเคราะห์สารเคมีคือเครื่องไหนอะนี่เหรอ
Zasamba.
อ๋อโอเค โอเคเราไม่กวนแล้วเหรอเราไปทำงานก่อนนะ
Ah, Yib.
คนไข้เต็มเลย <laughs> โรงพยาบาลนี้ว่าแล้วเชียวทำไมเขาถึงประกาศรับคน คนขาดนี่เอง <laughs> โอเค คุณหมอรักษานานมาก ดูดิยังคุยอยู่เลยอะอุ้ยนี่ก็เพื่อนร่วมงาน อุ้ยคนนี้แต่งตัวเหมือนเป็นด็อกเตอร์เลย อุ้ยเป็นแพทย์เลย สุดยอดเขาจะคุยกับเราหรือเปล่านะเซอร์สวัสดีค่ะคุณคุณหมอ
Ooh.
อุ้ยคุณหมอดูยุ่งๆอ่ะ เขาคงไม่ว่างคุย วิจัยการรักษา
Ah, dag dag.
เอ้ยคุณหมอคุยกับเราแล้ว อุ้ยสวัสดีค่ะ อุ้ยคุณคุณเก่งมากเลยอะ วันนี้สดใสมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากว่าไหม
Oh,
อ๋อใช่ วันนี้อากาศดีนะ อุ้ยเขากำลังมีสมาธิ เราอย่าไปกวนเขาเลย สนทนากับเพื่อนร่วมงาน คุณหมอนี่เขานับเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเปล่านะ <laughs> หรือเขานับเป็นหัวหน้า ก็น้ำฝนสนทนาแล้วแต่ว่า quest ไม่ผ่าน แล้วคนเนี้ย พยาบาล อุ้ยพยาบาลเหมือนกัน น้ำฝนอยู่ในตำแหน่งอะไรเนี่ย แพทย์ฝึกหัด <laughs> โอเค อุ้ยเดี๋ยวนะ พรุ่งนี้หยุดดีเลยจะได้ไปหาของปูเตียง นี่เลย เฮ้ย วันนี้จะต้องถึงหลอดสามถามเกี่ยวกับสีที่ชอบ
Chelner.
วิรู้สึกมีสมาธิอะ <laughs> น้ำฝนสงสารน้องคนนั้นจังเลยอะคุณหมอสู้ๆนะคะ คุณหมอต้องรู้แน่ว่าเขาเป็นอะไร
Oh.
ผมม่วงเขาสีดำ เท่สุดๆ ย้อมผมมาแน่นอน
Durfna.
หนูยังไม่มีใครมารักษาอีกเหรออ่ะกินนี่ก่อนแล้วกัน ครับพี่
Kinmalu Emka.
วิเราก็ยังคุยกันอยู่ แต่ทำไม quest ไม่ขึ้นอะ
Chedstrasa Chimapojos.
พูดคุยกับผู้ป่วย
Zilni.
หนูชื่ออะไรอะหนู
Benja. Oh, Galmu.
ผมชื่อแดสครับพี่ ชื่อเท่มากเลยนะคะเนี่ย แต่ถ้าพี่ทำงานเสร็จแล้วพี่จะมาเอายาให้หนูนะถ้ายังไม่มีใครมารักษาหนูแล้วก็
Uh-huh. Biba.
ขอบคุณครับพี่ <laughs> ขอบคุณที่เห็นงานดีกว่าผม <laughs> เดี๋ยว นี่เหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ไปหยิบกาแฟค่ะ หยิบกาแฟหยิบกาแฟ เร็วเข้าเร็วเข้าวิความสนุกไม่มีเลย เฮ้ยอย่าไม่ต้องทำทั้งหมดเสียเวลา จะทันไหมเนี่ย
Oh, Flina Bali.
ดูทรงละ วิกินเถอะอย่าพูดมาก เฮ้ย เย้ เฮ้ย สุดยอด วันนี้หัวหน้าชมแน่ๆ โอเค เดี๋ยวเราไปรักษาน้องเลยละกัน น้อง ยังอยู่หรือเปล่า ยังอยู่ค่ะพี่ โอเค เดี๋ยวน้ำฝนจะฉีดยาให้น้อง แน่ใจนะว่าพี่จะไม่ฉีกผิดน่ะอุ๊ยไม่ผิดหรอก คือคุณหมอเขาเตรียมยาไว้แล้ว แต่ไม่มีใครว่างมาฉีกให้เลย
Splora.
นี่ไง โอ้ฉีกทะลุเสื้อเลยพี่เก่งมาก
Nebu.
<laughs> แน่นอน อะไรอ่ะ วันทำงานกำลังจะสิ้นสุด อ๋ออุ๊ยตกใจนึกว่าได้รับคำชมแล้ว แล้วก็นี่ คุณยาย คุณยายน่าจะเป็นกระเพาะ เดี๋ยวน้ำฝนให้ยาเคลือบกระเพาะนะคะ
Derfna.
ดื่มเข้าไปเลย
Kemalu Empa.
ดื่มเลยค่ะ โอเค อุ้ย ยาวิเศษ กินปุ๊บหายปั๊บ ขอบใจมากนะหนู <laughs> ค่ะ เล็กน้อยมาก แล้วก็เดี๋ยวทิ้งขยะดีกว่า โถ ให้คุณยายเขาทนดมกลิ่นเหม็นตั้งนาน <laughs> โอเค ทำไมคนนี้คุณหมอเขารักษานานจังอะ ไม่เข้าใจ นี่เราไปเต้นดีกว่า เวลามันเหลือไง แล้วแบบ เฮ้ย ไม่เอาเล่นเกมดีกว่า มีคอมนี่นะ เยี่ยม <laughs> เอ่อ น้ำฝนไม่ชอบเต้นนะคะ เล่นเกมแทน เอ่อ เล่นเกมซิมเนี่ยแหละ โอเค อุ๊ย คุณลุงโทรมา อุ๊ย โอ้ย ยินดีด้วยนะคุณลุง เขาไปกับเพื่อนบ้านได้สวย พรุ่งนี้ได้เลื่อนขั้นแน่นอนเฮ้ย
Oh.
เย้ ได้เลื่อนขั้นจริงด้วยอ่ะ น้ำฝนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล สุดยอด ความพยายามไม่เสียเปล่า แล้วก็ได้เงินเพิ่มอีกห้าเหรียญต่อชั่วโมงด้วย เยี่ยมไปเลย ในที่สุดเราก็จะแบบพอจะมีตังค์ซื้อของเข้าบ้านได้แล้วนะ เฮ้ย ได้รับโบนัสด้วยเหรอ สุดยอด อ้าว <laughs> พอได้เลื่อนขั้นเราก็เปลี่ยนวันหยุดกลายเป็นพรุ่งนี้น้ำฝนต้องมาทำงานใหม่ ไม่นะ ก็พรุ่งนี้จะได้หยุดนะ แต่ไม่เป็นไร ถ้าได้ทำงานก็ได้เงิน
Oh.
อุ๊ย เดี๋ยวนะ ดูเวลาก่อน เปลี่ยนเป็นหยุดวันพฤหัสกับศุกร์ โอเค อุ๊ย คุณ คุณบัง เมื่อตอนนั้นไม่ได้แนะนำตัว คุณเข้าห้องไปก่อน
Vimpa Yiddish.
Huh?
ทำไมเขาออกมาดูบินบ่อยมากเลยอะเนี่ย สวัสดีค่ะ
Zisamba.
Bimpy.
เออ หวัดดีแม่หนู
Uh-huh.
อืม
Ina.
คุณชอบแมวหรือเปล่าคะ
Balone of Pogim.
อืม ฉันชอบนอนมากกว่านะแต่ก็ไม่ได้แย่
Oniva. Huh?
Yebu.
Oh. Flurba?
Oh, Gariz
อุ๊ย
What?
Bonkira.
Harshadazio. <laughs>
โอเค
<laughs>
คุยสนุกเลย แล้วก็น้ำฝนขอตัวไปก่อนแล้วกันเพราะปวดฉี่
Yishla.
อุ้ย
Huh?
เมียเขาออกมาตกใจหมดเลย
Rinishu. Shishtawab.
<laughs> แนะนำตัวกับเมียเขาไม่ทันด้วย
David Deroy.
<laughs> โหคุณลุงไม่สนเหรอเนี่ย <laughs> เหมือนเมียเขาจะแบบหึงๆนะ เรามาคุยกับคุณลุงแล้วแบบเดินออกมาเลย เราทำหน้าแบบ หน้าดุดุ น้ำฝนอยากเล่นกับน้องแมว แต่ยังไม่เจอแมวสักตัวเลยอ่ะ แย่จัง หวังว่าที่นี่จะเจอน้อนนะ นี่มันอะไรน่ะ
Uh-huh.
ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็จะว่าไปน้ำฝนก็ลืมขายของที่เก็บมาได้เลยนะ เดี๋ยวขายก่อนดีกว่า แถวนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ดูบางเวงนะเนี่ย ถ้ามากลางคืนต้องน่ากลัวแน่เลยอ่ะ ดอกไม้เก็บเก็บเอาไปขาย อุ๊ย น้ำฝนหิวด้วยอะดิ แต่ว่าเดี๋ยวตกปลาก่อน หรือว่าไปกินก่อนแล้วค่อยกลับมาตกปลา ไม่เอา ตกปลาก่อนดีกว่า ไหนๆก็มาแล้ว ตรงนี้มันแบบน่าตกมากเลยอะ สวยอะ เดี๋ยวจะตกสักถึงสองทุ่มแล้วค่อยกลับไปกินข้าวดีกว่า เฮ้ย ได้ปลาทอง สวยเลย โอ้แต่ขายได้เจ็ดบาทเองเหรอ ถูกจัง ถ้าเราใส่เหยื่อนี่เราจะตกได้ดีขึ้นไหมอ๋อ ตรงนี้มันมีแต่ปลาสวยงามหรือเปล่าอะ ปลาหางนกยุง
Huh?
ขออีกตัวหนึ่ง
Ooh.
อ๋อ ได้อะไรไม่รู้ เฮ้ย สวยจัง น่าจะขายได้แพงนะ เบคอนไนท์ ยี่สิบห้าบาทเอง กลับไปทำข้าวกินดีกว่า อุ้ย น้ำฝนว่าน้ำฝนซื้อได้แล้วนะเนี่ย เบ็ดสายและจม คืออะไร จริงๆเราไม่ได้ชอบตกปลานะ แค่หาเงินน่ะ ไม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวน้ำฝนกลับบ้านดีกว่า น้ำฝนอยากจะรู้ว่าน้ำฝนซื้อตู้เย็นพอหรือยังอะ แต่ตู้เย็นเราไปทำ ไม่ดิ ถ้าเรามีตู้เย็นเราจะได้ทำอาหาร เราแบบแช่เย็นไว้ได้ไง มันจะประหยัดมากเลยอะ ใช่ไหม ใช่ <laughs> คุยกับใครไม่รู้
<sighs>
อุ๊ย นี่มันเมียอาบัง แนะนำตัวก่อน อ๋อ สวัสดีค่ะ หนูเพิ่งย้ายมาอยู่ข้างห้องนะคะ
Ah,
อ๋อ หวัดดี
dag dag.
แล้วยังไง <laughs> มาแนะนำตัวคุณชอบแมวไหม
Femboy Belovi. Gunganansa.
ส่งกลับบ้านคืออะไรอะ <laughs>
Kifu Neat Sula.
อ๋อ แมวเหรอ ก็ชอบนะ
Quis
อุ๊ย แต่ฉันชอบอาหารมากกว่า
Naya Vuya Abasirk.
หมายถึง
Oh, Chorg.
เอาแมวมาทำอาหารน่ะ
Ah. Carrick
ฮะ ล้อเล่น <laughs> เออตกใจหมดเลยนะคะ
Hasanu. Ah, Slow.
<laughs> ฉันชอบเค้ก ชอบมากกว่าข้าวอีกหรอส่วนฉันชอบแซนด์วิชน่ะ
Hmm. Oh, Yibs. <laughs>
<laughs> งั้นหนูขอตัวนะคะ
Oh.
ไม่รบกวนแล้ว โอเค
Sinoshe.
อย่าลืมทานข้าวด้วยนะคะ
Jalurba Kitsune. Zimze Quohaben.
ทานแล้วนี่มันสามทุ่มแล้วนะหนู
Huh?
อ๋อเหรอหนูยังไม่ได้ทานเลย
Just Asuna? Uh-huh.
อ๋อฮะ <laughs> โอเค อย่างแรกเลยเราควรซื้ออะไร ซื้อไฟเนาะ วิมแต่อยากได้ตู้เย็นก่อนนะ ไหนดูซิวิแต่ว่าเมื่อกี้มันขายของได้นี่ เดี๋ยวขายก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่ามีงบเท่าไหร่ โอเค ก็มีตังค์เพิ่มมานิดหน่อย ตู้เย็น ตู้เย็น นี่ไงตู้เย็น เอาแบบถูกที่สุดก่อนแล้วกัน ระดับการใช้พลังงานนี่หมายถึงมันจะกินไฟเหรอ เออเอาแบบไหนดีอะ ถ้าแบบนี้มันก็ อ่ะมันต่างกันยังไงอะ <laughs> มันเหมือนกันเลยดูดิ งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน แพงกว่าร้อยนิดๆ กลัวมันจะกินไฟเยอะอะดิ ถ้าเกิดว่ามันแบบถูกเกินไป ห้องครัวไว้ตรงไหนดีนะ ห้องครัวไว้ตรงนี้ดีกว่า แบบเข้ามาก็เป็นห้องครัวเลย โอเค ได้แล้วตู้เย็นอันแรก แล้วก็เคาน์เตอร์นะคะ ไม่มีไม่ได้ เคาน์เตอร์ก็ เอ่อ อันนี้มัน <laughs> ออนถูกๆแล้วกัน ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู อันนี้ก็ไม่มีสีชมพูอ่อน อ่า เป็นสีนี้ก็ได้ แล้วก็เตาสองร้อยเหรอ เออ สี่ร้อยแล้วกัน มันต่างกันยังไงอะ เอาสี่ร้อยแล้วกัน อุ๊ย หรือว่า อุ๊ย โอ้โห เป็นพัน โอ้ เอานี้ดีกว่า สีชมพูก็สวยดีเนาะ เอาสีชมพูก็ได้ <laughs> หวานแหววมากเลยอันนี้ โอเค แล้วก็ขอเป็นสัญญาณกันไฟไหม้ด้วยแล้วกันนะ อันนี้แบบต้องมีอ่ะ ไม่มีไม่ได้ เดี๋ยวจะชิบหาย เอ่ม เหลือตังเจ็ดร้อยอ่ะ เราคงจะไม่อยากยืนกินข้าวอ่ะ โต๊ะสองร้อย เอาอันนี้แล้วกัน ถูกๆไปก่อน วางโต๊ะตรงไหนดีอ่ะ ตรงนี้นะ เก้าอี้หนึ่งตัวก็พอ สิบห้า โอ้ เก้าอี้แบบอันนี้แล้วกัน ดูดีหน่อย สีชมพูมีไหม โอเค ซื้อไฟดีกว่า <laughs> มืดเหลือเกิน หรือว่าจะเอาไฟติดเพดานเดียว เท่าไหร่ ห้าสิบบาท อุ้ย สว่างอยู่นะ โอเค เอานี้แหละ สว่างเลยอะ <laughs> ติดดวงหนึ่งแบบสว่างเลยอะ สีอะไรดี สีดำแล้วกัน ไม่เอาอะ เอาสีขาวดีกว่า โอเค เอ้ย ได้อยู่ เราซื้อเตียงพอไหมอะ ซื้อเตียงไม่พอ ทุกคน นี่มันเตียงเด็กนะคะ ผู้ใหญ่นอนไม่ได้ เอ้ย แต่อันนี้ซื้อพอ อุ้ย ต้องซื้อละ <laughs> โอเค ในที่สุดเราก็แบบมีที่นอนที่กินอาหารแล้วนะคะ ต่อไปก็ <laughs> สะสมตังค์ซื้อ เอ่อ ห้องอาบน้ำ ไม่มีสีชมพูอ่ะ เอาสีม่วงแล้วกัน เอ่ม ขอดูราคาห้องอาบน้ำหน่อย ถูกสุดก็สามร้อย ก็ไปทำงานพรุ่งนี้อาจจะซื้อพอ ตอนนี้ซื้อกำแพงได้ไหมนะ น้ำฝนอยากจะกั้นตรงนี้เป็นห้องน้ำอ่ะ เนี่ยตรงเนี้ย โอ๊ย ซื้อไม่พอ โอเค เดี๋ยวค่อยมาซื้อพร้อมกันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ ถ้ามีห้องอาบน้ำด้วยนี่ก็ถือว่าดีแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ในที่สุดเราก็มีของในบ้าน อุ้ยเดี๋ยวนะ มีเพื่อนบ้านมาหาด้วยอะ อ๋อ ยังคุยไม่เสร็จเหรอ เอ้ย แต่น้ำฝนหิวอะ น้ำฝนต้องปรุงอาหารกินก่อน ปรุงอาหาร เอาเป็นสี่จานเลยแล้วกัน แปดจานเลยเหรอ เฮ้ย หรือว่าเอาแปดจานเลยเดียว ประหยัดประหยัด ไม่เอากลัวมันเสียก่อน เอาสี่จานแล้วกัน อุ๊ย คุณป้าเขาตามมาคุยต่ออะ <laughs> โอ้
Huh? Jeremy? <laughs>
นี่ห้องเธอเหรอเนี่ย โอ้ ใครเขามาคะเนี่ย
Oh, Shalade.
ไม่นะ เขาต้องเอาไปนินทาแน่เลยอะ <laughs> โอ้ ดูสีหน้าดิ น้ำฝนไม่ได้เข้าเลยเนี่ย คุณป้า วิเขาคุยกับเราอยู่เหรอ
Eba.
นี่ห้องเธอเหรอเนี่ย
Bekanoi Yishla.
อืมใช่ค่ะคุณป้า
Fibs Kubarao.
น้ำฝนไม่มีอะไรเลย อย่าไปบอกใครได้ไหม
Wasufa.
อ๋อ ได้สิจ๊ะ
Freshe. two B X.
ได้ที่แปลว่าไม่บอก ได้ที่แปลว่าไม่เหลือน่ะ
Quema Chibs.
<laughs> ไม่นะ น่าอายชะมัดเลย
Rusiga Oberoi. Chebadu.
เออไม่ต้องห่วงหรอก เราเป็นเพื่อนบ้านกัน
two B X.
ฉันจะไม่บอกอะไรใครทั้งนั้นแหละ
Oh. Labarani Bayumi.
อืมขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่เข้าใจ
Cebu Anamop. Benu Jirabao.
ถ้าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยก็บอกนะแม่หนู
Rihe Vilpa. Desmikos Karenzi.
อืมขอบคุณนะคะ
Sinchil Bratza. Spapam. Kubepa Freshe.
<laughs> คุณน้าเอาสลัดไหมแต่น้ำฝนทำให้
Kaziba Nork.
ก็ดีนะ
Bashma.
อันนี้ติดสินบนด้วยสลัดหรือเปล่า
Bipitan Bailey.
<laughs> ไม่รู้สิแต่เตานี้น่ารักมากเลยอะดูดิ
Mushka Cookie.
เรียกคุณน้ามากินด้วย
Chebadu. Noba.
กินได้นะคะ
Osbu.
มากินด้วยกัน
X.
อุ๊ยเดี๋ยว แต่ว่าไม่มีเก้าอี้อะดิ น้ำฝนก็ยืนกินเหรอ เออนั่งกินที่เตียงได้ไหมอะ ไปนั่งกินที่เตียงปะ โอเค แล้วก็คุยต่อ วันนี้อากาศดีนะว่าไหม พรุ่งนี้ต้องแจ่มใสแน่เลย <laughs> ทำไมกินแป๊บเดียวเสร็จเลยอะดูดิ กินสองคำหมดเลยอะคุณน้าชอบออกไปข้างนอกหรือเปล่าคะ
<laughs>
ฉันชอบออกไปข้างนอก คือเขาแต่งตัวแบบว่าเขาต้องเป็นคนที่รวยมากอะดูดิ
Oh, Rinka. Yorib Jasapa Paniru.
เฮ้ยมานั่ง <laughs> มานั่งใกล้ซะด้วย
Bisic Musma Florib.
อาหารเป็นยังไงบ้าง
Shalizam Flint. Wexy.
อร่อยไหม
Oh.
แล้วชอบทำสวนไหมคะ
Uh-huh.
จริงๆก็ชอบทำอะนะ
Sochin.
แต่ว่าอยู่คอนโดแบบนี้ก็คงจะไม่สะดวก
Elfin Sieg. Huh? Yambala. Uh.
อ๋อ เดี๋ยว
Toss.
เดี๋ยวเราให้คุณป้าเขากลับบ้านไปนอนได้แล้วเนาะ
Uh-huh. Espinal.
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องนอนใช่ไหม
Zenks. Yib. Yoba.
เดี๋ยวคุยอีกสักแป๊บหนึ่งละกัน
Ah.
คุณป้าดูดีมากเลย แต่งตัวสวยมาก นี่ถ้าน้ำฝนมีเงินแล้วก็น้ำฝนก็จะแต่งตัวสวยๆแบบนั้นเออเดี๋ยว
Oh. Ah.
<laughs> คุณป้าเขาดูมือถืออยู่
Huh.
ป้าเขาชอบ อะไร
Kinkuba Koiba? Mm-hmm.
ชอบเบสบอลไหมคะ
<laughs> Ah, Yib.
ตอนเด็กๆอะชอบมากเลย
Oh, Perfa Fazoo.
โอ
<laughs>
้
Yanibi Yanka. Claudezoy.
คุณป้าคงจะง่วงแล้ว
Verpasa Esma. Trofa.
คุณป้ากลับบ้านไปนอนไหม
Oh, Bahushu Foibi.
คะ นินทาเรื่องเพื่อนบ้าน
Ah, Vula Shaka Teeb.
<laughs> เดี๋ยว
Uh, Flizza. Sigluna. Ah, Bouchard. Ah.
เขาก็ดูเป็นคนดีนะ
Aha.
เขาคงไม่เอาเรื่องเราไปบอกใคร นี่เขาเป็นวัยสูงอายุแล้วเหรอ
Watanabe. Pipitao Dimpish.
โอ้คุณป้าหน้าเด็กมากเลยค่ะ
Freba. From.
<laughs>
Uh, almost.
โอเค
Yanni.
รอน้ำฝนก็ล้างจานก่อน เอ่มมี อ่ะเรายังกินไม่หมดเหรอ
Uh-huh.
อ๋อกินหมดแล้ว เดี๋ยวเอาจานไปทิ้งเลยเหรอ อ๋อ ไม่มี ไม่มีซิงค์ <laughs> ไม่นะ คิดซะว่าใช้จานกระดาษแล้วกัน <laughs> รู้สึกภาคภูมิใจมากเลยอะที่แบบได้โซนครัวมาแล้ว แล้วก็ได้เตียงนอนมาด้วยหนึ่งเตียงนะคะ นี่มันวิเศษมากๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้ำฝนก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
Yibs.
กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้น้ำฝนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำฝนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มาติดตามกันต่อด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ไม่ใช่แค่ดี แต่ว่าเป็นวันที่ดีมากๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แบบโคตรดี บ๊ายบายค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าพลาดนะ